สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบบ่ายประจำวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2569 วันนี้อากาศยังคงเย็นสบายเลยนะคะ โดยภาพรวมของประเทศไทยเรายังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะทำให้พี่น้องทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอย่างต่อเนื่อง ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลก็มีอากาศเย็นสบายในช่วงเช้าค่ะ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือการดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง และต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัยด้วยนะคะ เพราะอากาศแห้งมากในช่วงนี้ค่ะ มาดูที่อุณหภูมิกันบ้างนะคะ ภาคเหนือและอีสานยังคงหนาวที่สุดค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 14-17 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว และบนยอดดอยยอดภูนี่หนาวจัดถึง 2-12 องศาเซลเซียสเลยนะคะ ใครที่อยู่ทางนี้อย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวหนาๆไว้เลย ส่วนพื้นที่อื่นๆ อย่างภาคกลาง อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 16-19 องศาเซลเซียสค่ะ ภาพรวมคืออากาศดีมาก และเรื่องฝุ่นละอองก็หายห่วงค่ะ เนื่องจากมีการระบายอากาศที่ดีทำให้ค่าฝุ่นยังอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางค่ะ สำหรับภาคใต้วันนี้มีฝนน้อยค่ะ มีฝนฟ้าคะนองได้แค่เล็กน้อยประมาณ10%ของพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่ที่สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะ แต่สิ่งที่ชาวเรือต้องระวังคือคลื่นลมในทะเลนะคะ เนื่องจากมรสุมยังคงมีกำลังปานกลาง โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรเลยค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนและอันดามันก็สูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ รวมถึงประชาชนที่อยู่ชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง ก็ต้องระวังคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งในช่วงนี้ไว้ด้วยนะคะ และขอแจ้งเตือนล่วงหน้าสำหรับช่วงวันที่ 6 ถึง 10 มกราคมนี้นะคะ ประเทศไทยตอนบนจะกลับมาหนาวเย็นลงอีกค่ะ อุณหภูมิจะลดต่ำลงไปอีกและมีลมแรงขึ้น เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงลูกใหม่จะแผ่เสริมลงมาค่ะ ส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและอาจมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ คลื่นลมเขาจะแรงขึ้นมาก โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นอาจสูงถึง 2-3 เมตร จึงขอให้เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง งดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 6-9 มกราคมนี้อย่างเด็ดขาดเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
สวัสดีครับ สังเกตกันไหมครับว่าช่วงนี้อากาศตอนเช้ามัน เย็นลงจนต้องหาเสื้อมาใส่กันแล้ว แต่จะบอกว่านั่นเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ เพราะว่าพยากรณ์อากาศฉบับล่าสุดที่เพิ่งออกมาเนี่ย โห มันบอกเรื่องราวที่น่าสนใจกว่านั้นเยอะเลยครับ เหมือนเรากำลังจะเห็นสภาพอากาศสองขั้วมาเจอกันในประเทศไทยเลย คือความหนาวจากทางเหนือกับคลื่นลมแรงๆในทะเลใต้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าสถานการณ์นี้มันจะส่งผลกับเรายังไงบ้างในสัปดาห์หน้า
ใช่เลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ นี่มันเป็นแค่การเริ่มต้นเองนะ คือภาพจากข้อมูลมันค่อนข้างชัดเจนมากค่ะ ตัวการหลักๆเลยก็คือที่เราเรียกกันว่ามวลอากาศเย็น
ที่มาจากจีนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรือความกดอากาศสูงกำลังแรงจากจีนนั่นแหละค่ะ ที่มันกำลังแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบน แล้วการมาของมันเนี่ยมันส่งผลเป็นลูกโซ่เลย อย่างแรกคือมันเอาความหนาวกับความแห้งมาตรงๆเลย อันที่สองคือมันไปปะทะแล้วก็เสริมกำลังให้กับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่คุมอ่าวไทยอยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับ
นึกภาพตามง่ายๆนะคะ เหมือนเราเปิดพัดลมเบอร์หนึ่งอยู่ แล้วจู่ๆก็มีลมแอร์แรงๆมาเป่าเสริมข้างหลัง
พัดลมก็จะหมุนแรงขึ้นทันทีเลยครับ
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่กำลังจะเกิดกับมรสุมในอ่าวไทยเลย
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ งั้นเรามาลองเจาะดูทีละส่วนกันเลยดีกว่าครับ ว่าใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ขอเริ่มจากภาคเหนือกับอีสานก็เลย ที่เจอกับความหนาวเต็มๆ ในข้อมูลบอกว่า ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14-17 องศาเซลเซียส แต่ที่พีคเลยนะครับ คือบนยอดดอยที่บอกว่าอากาศจะหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอาจจะลงไปได้ถึง 2-12 องศา
โห2องศานี่คือมีโอกาสเห็นแม่คะนิ้งเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนภาคอีสานก็ใกล้ ๆ กันเลยครับ ต่ำสุด 14-17 องศา แต่บนยอดภูก็ 8-10 องศา
ค่ะ ซึ่งอุณหภูมิระดับนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องสบายไม่สบายแล้วนะ
ครับ มันกระทบสุขภาพโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอย่างเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ แล้วก็มีอีกเรื่องที่มาคู่กันเสมอเลย คืออากาศแห้ง ในประกาศของกรมอุตุถึงได้เตือนเรื่องอันตรายจากอัคคีภัยเอาไว้ด้วยเลยค่ะ
เรื่องอากาศแห้งกับไฟนี่น่ากลัวจริง ๆ นะครับ
น่ากลัวมากค่ะ นึกถึงตอนเด็กๆเลย พอหน้าหนาวอากาศแห้งๆแบบนี้ ผู้ใหญ่จะย้ำตลอดเรื่องดับไฟเตาถ่านให้สนิท เพราะลมหนาวพัดมาทีเดียวสะเก็ดไฟปลิวไปติดกองใบไม้แห้งได้ง่ายมาก
โอ้โห แป๊บเดียวลามเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลามเร็วจนน่าตกใจเลย นี่เป็นคำเตือนที่ต้องระวังจริง ๆ แล้วมวลอากาศเย็นก้อนนี้มันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ มันก็แผ่ลงมาถึงภาคกลางกรุงเทพด้วย เราถึงได้รู้สึกว่าตอนเช้าๆ อากาศมันเย็นสบายผิดปกติ อุณหภูมิจะอยู่แถวๆ 16 ถึง 21 องศา
พอพูดถึงลมหนาวอากาศแห้งผมก็นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ คือเรื่องฝุ่นครับ ในประกาศท้ายๆเขาบอกว่าการสะสมของฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง เพราะมีการระบายอากาศดี อันนี้แอบสงสัยนิดนึงครับ ปกติหน้าหนาวเนี่ยเราจะเจอปัญหาฝุ่นไม่ใช่เหรอครับ ที่ว่าอากาศมันนิ่งๆ อากาศปิด
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นความเข้าใจที่ถูกส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ทั้งหมด
เอ้าเหรอครับ
ค่ะคำตอบมันอยู่ในสิ่งที่เราคุยกันนี่แหละค่ะ คือการระบายอากาศที่ดีเนี่ย มันมาจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกับลมมรสุมที่มีกำลังแรง ในช่วงที่มวลอากาศเย็นเพิ่งแผ่ลงมาใหม่ๆ มันจะมาพร้อมกับลมที่ค่อนข้างแรง ลมที่เอาความหนาวมานี่แหละค่ะที่ทำตัวเหมือนพัดลมยักษ์ ช่วยพัดเอาฝุ่นที่สะสมอยู่ออกไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มวลอากาศเย็นมันอ่อนกำลังลง ลมสงบลง นั่นแหละค่ะสภาวะอากาศปิดที่ฝุ่นจะเริ่มกลับมาสะสมอย่างรวดเร็ว
แสดงว่าช่วงแรก ๆ ของลมหนาวนี้เราจะได้อากาศดีเป็นของแถมไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ งั้นสรุปว่าทางเหนือกับอีสานนี่ เตรียมเสื้อหนาว แล้วก็ระวังเรื่องอากาศแห้งกับไฟให้ดี
แต่ในขณะที่ทางเหนือกำลังแห้งและหนาว ภาพที่ข้อมูลชุดเดียวกันนี้ฉายให้เห็นในภาคใต้ เหมือนเป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับ
คนละม้วนอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ นี่คือความซับซ้อนของอากาศบ้านเราเลย
ใช่ครับ คือภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยเนี่ย สภาพอากาศขัดแย้งกันมาก ตอนบนของภาคอย่างประจวบชุมพร อากาศจะเย็นๆตอนเช้า แต่พอลงไปตอนล่าง ตั้งแต่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กลับมีฝนฟ้าคะนอง
อืม
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือเรื่องคลื่นลมครับ เหมือนมีเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นอยู่ตรงสุราษฎร์เลย ตอนบนคลื่นสูงเมตรถึง 2 เมตร แต่พอนครศรีธรรมราชลงไปนี่ คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร แล้วก็จะสูงกว่า 2 เมตรอีกในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทำไมมันถึงต่างกันขนาดนั้นในภาคเดียวกันครับ
ปัจจัยหลักจริง ๆ เลยนะคะ คือ มุมและระยะที่ปะทะกับลมมรสุมค่ะ คือภาคใต้ตอนล่างเนี่ยจะอยู่ใกล้เส้นทางลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมากกว่า แล้วก็รับลมแบบเต็มๆ
อ๋อ รับไปเต็มๆเลย
ใช่ค่ะ ลมมันก็เลยหอบเอาความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปะทะแผ่นดินเต็มที่ทำให้มีทั้งฝนแล้วก็คลื่นลมที่แรงกว่าตอนบนอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ ที่นำมาสู่คำเตือนที่สำคัญมากสำหรับชาวเรือ กรมอุตุเขาเน้นเลยว่า ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
คำว่าคลื่นสูง 2 เมตร หรือสูงกว่า 2 เมตรเนี่ยสำหรับชาวเรือแล้วมันน่ากังวลขนาดไหนครับ
สำหรับเรือเล็กนะคะ อย่างเรือประมงชายฝั่ง หรือเรือท่องเที่ยวเนี่ย คลื่น 2 เมตรนี่ถือว่าหนักแล้วนะคะ เรือจะโคลงเคลงมาก ควบคุมยาก แล้วก็น้ำอาจจะซัดเข้าเรือได้ตลอดเวลาเลย
แค่ฟังก็เมาเรือแล้วครับ
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วที่ต้องย้ำว่าให้หลีกเลี่ยงบริเวณฝนฟ้าคะนอง เพราะตรงนั้นอาจจะมีลมกระโชกแรง ซึ่งมันทำให้คลื่นสูงขึ้นแบบฉับพลันได้เลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเตือนประชาชนที่อยู่ชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง ให้ระวังคลื่นซัดเข้าหาฝั่งด้วยค่ะ
โห แค่ระลอกแรกนี่ก็ชัดเจนมากแล้วนะครับ ทั้งบนบกทั้งในทะเล แต่ที่น่าสนใจหรืออาจจะน่ากังวลกว่า คือสิ่งที่ข้อมูลพยากรณ์ล่วงหน้าบอกเราเกี่ยวกับช่วงวันที่ 6 ถึง 10 มกราคม เหมือนว่าที่เราเจออยู่นี้เป็นแค่น้ำจิ้มจริง
ถูกต้องค่ะ นี่เป็นแค่การแสดงรอบแรกเท่านั้น กรมอุตุเขาคาดการณ์ชัดเจนเลยว่า จะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง
ๆ อีกระลอกหนึ่ง
ใช่ค่ะ ผลต่อประเทศไทยตอนบนก็คือ จะหนาวต่อเนื่อง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศา แล้วที่เพิ่มเข้ามาคือจะมีลมแรงแบบชัดเจนขึ้น
ซึ่งการที่มวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่แรงกว่าเดิม มาเสริมกำลังให้มรสุมแบบนี้ ก็เหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกถูกไหมครับ
เป็นการเติมเชื้อไฟอย่างมหาศาลเลยค่ะ มวลอากาศเย็นที่แรงขึ้นจะไปเหมือนปั๊มพลังงานให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มันมีกำลังแรงขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลย ผลที่ตามมาในภาคใต้ก็คือ 1. ฝนจะเพิ่มขึ้น แล้วอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป และ 2 ซึ่งเป็นหัวใจของคำเตือนทั้งหมด คือเรื่องคลื่นลมค่ะ
มันจะรุนแรงขึ้นขนาดไหนครับ
ข้อมูลนี้ระบุชัดมากเลยค่ะว่า ในช่วงวันที่ 6 ถึง 10 มกราคม อ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะสูงขึ้นเป็น 2-3 เมตร
2-3 เมตร
ค่ะ แต่ที่อันตรายที่สุดคือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตร
เดี๋ยวนะครับ มากกว่า 3 เมตรนี่ มันสูงขนาดไหนครับในความเป็นจริง
ลองนึกภาพตามนะคะ คลื่นสูง 3 เมตร คือความสูงประมาณหลังคาบ้านชั้นเดียวนะคะ
โห สูงขนาดนั้นเลย
ค่ะ คลื่นขนาดนี้สร้างความเสียหายให้ท่าเรือเล็กๆ หรือแพร้านอาหารริมทะเลได้เลย และสำหรับเรือประมงขนาดเล็ก มันคือสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่แค่โครงเครงแล้ว
มีโอกาสพลิกคว่ำได้เลย
ใช่ค่ะ มีโอกาสพลิกคว่ำได้เลย นี่คือเหตุผลที่กรมอุตุออกคำเตือนที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงที่สุดมาว่า เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 6-9 มกราคม 69
คำว่าควรงดออกจากฝั่งนี่คือคำเตือนระดับสูงสุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่โปรดใช้ความระมัดระวังอีกต่อไปแล้ว แต่คือการบอกให้หยุดกิจกรรมทางทะเลไปเลย ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของสถานการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น และผลกระทบมันก็เป็นลูกโซ่นะคะ ไม่ใช่แค่ความปลอดภัยของชาวประมง แต่เศรษฐกิจท้องถิ่นด้วย เรือออกหาปลาได้ 3-4 วันก็คือรายได้ที่หายไป และอาจจะกระทบปริมาณอาหารทะเลในตลาดช่วงนั้นด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าภาคใต้ต้องเตรียมรับมือสถานการณ์ทางทะเลอย่างเต็มที่จริง ๆ ในสัปดาห์หน้า เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาทั้งหมดแล้ว ผมขอสรุปประเด็นสำคัญจากการคุยกันวันนี้ให้เห็นเป็นภาพอีกครั้งนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับ เรื่องราวของสัปดาห์นี้มันเริ่มจากกองทัพอากาศหนาว2ระลอกจากจีน ระลอกแรกที่มาถึงวันที่ 5 มกราคม ก็เหมือนเป็นทัพหน้าทำให้ทั่วประเทศเย็นลง แต่ทัพหลวงที่จะตามมาเสริมในช่วงวันที่ 6 ถึง 10 เนี่ยแข็งแกร่งกว่า จะทำให้ทางตอนบนหนาวลงอีก แล้วก็ลมแรงขึ้น พร้อมกับความเสี่ยงเรื่องความแห้งและไฟป่าที่ต้องระวังกันต่อ
ค่ะ และพอกองทัพอากาศหนาวนี้เคลื่อนตัวลงใต้ มันก็ไปอัดฉีดพลังงานให้มรสุมในอ่าวไทยทำให้เกิดประเด็นที่ 2 ที่สำคัญที่สุดคือคำเตือนภัยทางทะเลระดับสูงสุด โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างที่ต้องเจอคลื่นลมที่อาจสูงได้มากกว่า 3 เมตร จนมีคำสั่งเด็ดขาดให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 6-9 มกราคมเลย
คือเรื่องคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นชั่วคราว เพราะลมหนาวที่พัดแรงในช่วงแรกนี่เอง ที่ช่วยทำหน้าที่เหมือนเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติ พัดฝุ่นให้เจือจางลงไปก่อน
คือข้อมูลชุดนี้มันทำให้เราเตรียมตัวระยะสั้นได้ดีมากเลยนะคะ แต่พอมองภาพใหญ่ขึ้น มันก็น่าคิดเหมือนกันนะว่า ไอปรากฏการณ์ระยะสั้นอย่างมวลอากาศเย็นที่มาเป็นระลอกระลอกแบบเนี้ย มันมีความเชื่อมโยงหรือได้รับอิทธิพลจากภาพที่ใหญ่กว่า อย่างปรากฏการณ์เอลนีโญหรือลานิญาที่ส่งผลต่อสภาพอากาศบ้านเราในภาพรวมตลอดทั้งปีบ้างหรือเปล่า คือความถี่และความรุนแรงของลมหนาวปีนี้ สัมพันธ์กับปรากฏการณ์ใหญ่เหล่านั้นไหม นี่อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองแล้วก็วิเคราะห์กันในระยะยาวต่อไปค่ะ เพื่อให้เข้าใจแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่บ้านเรากำลังเผชิญอยู่ได้ดียิ่งขึ้น